ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทัวร์เชียงรายอีกแล้วนะคะ เราอยู่บนถนนสิงหไครนะคะ คลิปนี้เริ่มต้นที่ถนนสิงหไครนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านโรงพยาบาลโอเวอร์บรูคด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกในเชียงรายนะคะ โอเวอร์บรูคนี้เป็นชื่อของคริสตจักรแห่งหนึ่งในรัฐเพนซิลเวเนียนะคะ อเมริกาค่ะ ตึกหลังแรกนะคะ สร้างด้วยเงินจากสภาคริสตจักรโอเวอร์บรูคจึงนำชื่อนี้มาเป็นชื่อโรงพยาบาลค่ะ ตอนนั้นผู้อำนวยการท่านแรกของโรงพยาบาลนี้ก็คือมิสเตอร์วิลเลียมเอบริกนะคะ ท่านได้รับเงินมาจากคริสตจักรโอเวอร์บรูคจึงเป็นที่มาของชื่อโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นโรงพยาบาลที่มีขนาด สองร้อยสี่สิบหก เตียงนะคะ มีทีมแพทย์ทีมบุคลากรเฉพาะทางนะคะ ขวามือจะเป็นวัดพระแก้วของเชียงรายนะคะ เป็นพระอารามหลวงแบบฉบับล้านนาค่ะ ใครที่ชอบศิลปะความเป็นล้านนานะคะ รับรองว่าจะต้องชอบที่นี่ค่ะ ตรงนี้ทางตรงไปไม่ได้นะคะ เป็นวันเวย์ค่ะ เราก็จะต้องเลี้ยวขวาปุ๊บเข้าตรงนี้นะคะ ร้านจินดาพาณิชย์ค่ะ เป็นร้านสังฆภัณฑ์แห่งหนึ่งในเชียงรายนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นรั้วของโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมนะคะ โรงเรียนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่มีสองฝั่งถนนเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งมัธยมนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนเรืองนครนะคะ วิ่งเลาะรั้วโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมค่ะ วิ่งมาเจอสามแยกตรงนี้นะคะ เจอบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ ที โอ ที กับ แคท นะคะ เลี้ยวโค้งมาตรงนี้เป็นถนนงำเมืองนะคะ ตึกซ้ายมือที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นตึกประถมนะคะ ของโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมค่ะ ตึกสีขาวหัวมุมไฟแดงที่เห็นนี้ก็จะเป็นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลนครเชียงรายนะคะ เปิดร้านอาหารมาขอใบอนุญาตที่นี่ ทำบัตรประชาชนก็อาคารฝั่งนี้นะคะ ตึกซ้ายมือที่เห็นข้างหน้านะคะ หัวมุมไฟแดงอีกเช่นกันเป็นส่วนของภาษีป้ายนะคะ ภาษีโรงเรือนก็มาจ่ายกันตรงนี้นะคะ ถนนที่เห็นขวางข้างหน้านี้ก็จะเป็นธนาลัยค่ะ ตอนนี้เราติดสี่แยกไฟแดงนะคะ จะเห็นสุวิรุณชาไทยค่ะ สุวิรุณชาไทยนะคะ ก็จะเป็นร้านชามีชื่อของเชียงรายอีกที่หนึ่งนะคะ ผ่านไฟแดงมาก็จะเป็นถนนงำเมืองอยู่นะคะ ซ้ายมือจะเป็นเกสต์เฮาส์ชื่อว่าบ้านนอนเพลินน่ารักน่ารักนะคะ ขวามือก็จะเป็นโรงแรม บี ทู นะคะ และที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือรั้วของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมนะคะ ที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ ถนนที่เห็นนี้ก็คือถนนบรรพปราการนะคะ ตั้งอยู่บนถนนบรรพปราการนะคะ ผ่านมาด้านหน้าโรงเรียนนะคะ ขออนุญาตจอดรถแชะภาพหน้าโรงเรียนนิดนึงนะคะ เผื่อน้องๆที่อยู่บ้านไกลจะได้หายคิดถึงโรงเรียนนะคะ ใครเห็นตรงนี้แล้วจำได้บ้างว่าเวลามาสายต้องยืนเข้าแถวกันตรงนี้นะ <laughs> น้องๆที่เรียนจบแล้วไปทำงานกันไกลๆบ้านนะคะ เห็นแล้วจะได้หายคิดถึงนะ ติดกันก็จะเป็นโรงแรมแสนนะคะ โรงแรมแสน เดิมชื่อโรงแรมแสนภูนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนนบรรพปาการกันนะคะ ซ้ายมือจะเป็นถนนไตรรัตน์ ขวามือจะเป็นถนนสนามบินค่ะ ซึ่งเราเรียกกันว่าสนามบินเก่านะคะ เป็นสนามบินของทหารนะคะ ฝูงบิน สี่หนึ่งหก ค่ะ ปัจจุบันประชาชนก็ไปใช้สนามบินใหม่นะคะ ที่บ้านดู่กันแล้วค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนหอนาฬิกาแล้วนะคะ ซ้ายขวาก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านข้าวแกงนะคะ ร้านสีตรังค่ะ ร้านราชบุรีนะคะ ร้านโฟร์สตาร์ค่ะ ร้านกองหลวงจะเป็นร้านขายหัตถกรรมนะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านของฝากของที่ระลึกนะคะ ร้านชวีวันไส้อั่วนะคะ ร้านสุจินหมูยอ ร้านกาแฟที่เกิดขึ้นใหม่ตามสมัยนิยมแถวๆนี้ก็มีนะคะ ก๋วยเตี๋ยว อาหารจานเดียวแถวๆนี้นะคะ มาหาซื้อกันได้ เราก็จะวิ่งผ่านหอนาฬิกาไปนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนนบรรพปาการนะคะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นที่ตั้งของธนาคารกสิกรไทยนะคะ สาขาเชียงรายค่ะ สามารถแวะมากู้เงินกันได้นะคะ มากู้เงินมาชำระหนี้เงินกู้มาตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสี่แยกประตูสลีกันแล้วนะคะ ซ้ายมือจะเป็นถนนรัตนาเขตนะคะ ขวามือจะเข้าสู่ถนนพหลโยธินสายเก่าแล้วค่ะ ถนนพหลโยธินสายเก่าก็คือตรงนี้เลยนะคะ ถนนนี้นะคะ ด้านขวามือก็จะมีข้าวหมูแดงหมูกรอบนครปฐมนะคะ ซึ่งอยู่เชียงรายนะคะ ไม่ได้อยู่นครปฐมค่ะ ก็จะขายแค่ช่วงสายๆก็หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นที่พึ่งพาของประชาชนยามเช้านะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นทางเข้าโรงแรมวังคำนะคะ มีร้านวัดสันนะคะ ให้เราช้อปปิ้งได้นะคะ มีร้านไอศครีมสเวนเซ่นนะคะ ร้านเดอะพิซซ่าคัมพานีค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าไนท์บาซ่านะคะ แล้วก็ร้านแคทคาเฟ่อยู่ตรงหัวมุมไฟแดงนี่เลย เป็นร้านที่มีแมวเต็มร้านเลยนะคะ ถ้าใครชอบแมว แวะมานั่งตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือที่รถเขาเลี้ยวเข้าไปนี้ก็คือถนนประสบสุขนะคะ ก็จะเป็นท่ารถเก่านะคะ จะมีท่ารถเก่าอยู่ตรงนั้น ก็เป็นไนท์บาซ่าด้วย จะเป็นท่ารถที่ต่อไปยังอำเภอต่างๆนะคะ ก็เรียกกันว่าท่ารถเก่านะคะ เพราะว่าท่ารถใหม่เนี่ยก็ไปสร้างใหม่อยู่ที่ตะเคียนคู่นะคะ ซึ่งอันนั้นใช้เดินทางระหว่างจังหวัด ตรงนี้ก็ใช้เดินทางระหว่างอำเภอค่ะ ซ้ายมือข้างหน้านะคะ จะมีร้านซ่อมจักรนะคะ ขายจักรเย็บผ้านะคะ ชื่อร้านชัยสิทธิ์นะคะ มีปัญหาเรื่องจักรปรึกษาที่นี่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นโรงแรมเวียงอินนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมคู่บ้านคู่เมืองอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเลยค่ะ ทริปนี้ก็ขอจบลงที่ร้านข้าวต้มเมืองทอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซ้ายมือนี่เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ก็ได้ค่ะ กดแชร์แชร์แชร์นะคะ ดู YouTube ก็กดสับตะไคร้ค่ะ สับตะไคร้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ